สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการกลตขอเล่า เรื่องสำคัญที่มนุษย์เงินเดือนทุกคนต้องรู้ หากคุณเป็นมนุษย์เงินเดือนที่บริษัทมีสวัสดิการที่ชื่อว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือ PVD แล้วคุณยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก คุณอาจพลาดขุมทรัพย์ก้อนโตตอนเกษียณไปแบบที่ต้องเสิร์ชว่าเงินเกษียณใกล้ฉันเลยทีเดียว วันนี้นะคะ เราจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมคุณจะต้องสมัครเป็นสมาชิก PVD และถ้าคุณไม่สมัคร คุณจะพลาดโอกาสอะไรบ้าง ข้อแรกเลย มีคนช่วยออมเงินทุกเดือนให้คุณเข้า PVD นอกจากเงินที่คุณสะสมเองแล้ว บริษัทยังช่วยสมทบเงินให้อีกด้วย ดังนั้นแค่สมัครเป็นสมาชิก PVD ก็เหมือนได้โบนัสทุกเดือนแล้ว จริงไหม ข้อ 2 PVD ทำให้คุณสร้างวินัยการออมแบบอัตโนมัติทุกเดือน เงินเดือนออกปุ๊บ ตัดเงินออมปั๊บ เป็นการออมก่อนใช้แบบไม่รู้ตัว สบายสุดๆ ข้อ 3 PVD มีมืออาชีพช่วยบริหารเงินให้ มีผู้จัดการกองทุนมืออาชีพที่ได้รับใบอนุญาตจากกลต.คอยบริหารเงินลงทุนให้เติบโตตามนโยบายที่คุณเลือก และข้อสุดท้าย PVD ได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี ยิ่งออมมากก็ยิ่งลดหย่อนภาษีได้มาก สูงสุดถึง 15% ของค่าจ้าง หรือไม่เกิน 500,000 บาทต่อปี เมื่อรวมกับเงินออมเพื่อการเกษียณอายุประเภทอื่น แล้วเงินออมใน PVD ของเราจะเป็นเท่าไหร่ มาดูตัวอย่างสมมติง่ายๆกัน กับมนุษย์เงินเดือนจบใหม่ 3 คน มีปัจจัยเรื่องอายุงานและเงินเดือนเหมือนกันทุกอย่าง ทั้ง 3 คนตัดสินใจเรื่อง PVD แตกต่างกัน แล้วตอนที่ทุกคนอายุ 60 ปี จะมีเงิน PVD ตอนเกษียณเท่าไหร่กันนะ นายขยันไม่ได้สมัคร PVD พอเกษียณจะไม่ได้เงิน PVD เลย นายเก่งสะสม PVD 2% บริษัทสมทบอีก 2% พอเกษียณจะมีเงิน PVD ประมาณ 1.7 ล้านบาท นายฉลาดสะสม PVD เต็มที่ที่ 15% บริษัทสมทบอีก 2% พอเกษียณจะมีเงิน PVD ประมาณ 7.2 ล้านบาท เห็นไหมคะว่าการมีคนช่วยออมเงินระหว่างการเป็นสมาชิก PVD อาจทำให้คุณได้สัมผัสเงินล้านอย่างไม่ไกลเกินเอื้อม ฟังแล้วอยากสมัครเป็นสมาชิก PVD เลยใช่ไหมคะ รีบไปถาม HR เลยค่ะว่ามีสวัสดิการที่ชื่อว่า PVD หรือไม่ ถ้ามีและคุณยังไม่ได้สมัคร อย่ารีรอ อย่าลังเล ลุยเลยค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมดูที่เว็บไซต์ไทย PVD หรือ Facebook สำนักงานกลต.เริ่มต้นวางแผนการเงินในวันนี้เพื่อโอกาสที่ดีขึ้นในวันข้างหน้า แล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการกลต.ขอเล่า รายการที่ทำให้เรื่องการเงินเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายและสนุก